สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเสนอขายนะครับผม ลูกอ้นนะครับผม อายุ 2 เดือนนะครับผม กับ 3 เดือนนะครับผม ตัวนี้อายุ 2 เดือนนะครับ นะครับ อันนี้ 3 เดือนนะครับผม ใครสนใจโทรมาได้นะครับ สอบถามราคานะครับผม รุ่น 45 วันก็มีนะครับผม โทรมาสอบถามราคาที่เบอร์ 0825614365 นะครับ 0825614365 นะครับ ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ เพื่อนๆ น่ารักมากนะครับผม เลี้ยงอ้นนะครับผม น่ารักนะครับ อาหารที่ชอบก็คืออ้อยนะครับผม แล้วก็ข้าวโพดนะครับ หัวอาหารหมูเหมือนเดิมนะครับ นะครับ อ้นเป็นสัตว์เลี้ยงเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับผม เลี้ยงแล้วรวยนะครับผม รายได้ดีนะครับ โทรมาได้นะครับ อายุตั้งแต่ 45 วันถึง 1 ปีนะครับผม มีพร้อมขายนะครับผม ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ 0825614365 นะครับ 0825614365 นะครับ อย่าลืมนะครับ รุ่นโตกว่านี้ก็มีนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้จะเป็นอายุ 4 เดือนนะครับผม อีกราคาหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ตัวน่ารักน่ารักนะครับผม อีกคู่หนึ่งนะครับ นี่ครับ น่ารักจริงๆ เลยนะครับ นะครับ น่ารักนะครับ อายุ 4 เดือนนะครับ ตัวโตขึ้นนะครับ โทรมาได้นะครับ หรือจะเป็นรุ่นแม่พันธุ์ก็มีนะครับ รุ่นแม่พันธุ์นะครับผม ตัวนี้ให้ลูกมาแล้วสามคอกนะครับผม น่ารักนะครับผม สีนวลๆ นะครับผม นะครับ นะครับ น่ารัก หรือว่าจะเป็นอ้น 7-8 เดือนก็มีนะครับ นี่ครับ ลูกอ้น 7-8 เดือนนะครับ พวกนี้ครับ ก็อีกราคาหนึ่งนะครับผม เชื่องๆ ทุกตัวนะครับผม นะครับ แหย่ปากก็ไม่กัดนะครับ เพราะว่าเลี้ยงตั้งแต่เล็กนะครับ มา มา เร็ว ขึ้นมาหวัดดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว เร็ว ขึ้นมา ไต่มือ ไต่มา ไต่มา หรือจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็มีนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ 7-8 เดือนเหมือนกันนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 3 โลแล้วนะครับ 3 โลนะครับ ตัวโตมากครับผม มีหลายรุ่นหลายราคานะครับ อย่าลืมนะครับ โทรมาได้นะครับ 0825614365 นะครับ น่ารักจริงๆ เลยนะครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจช่อง YouTube บ่าวเดชนครพนมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย มากที่ชมคลิปนะครับ บ่าวเดชนครพนม สวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ